สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เรานำมาให้ชมนะคะ ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะคะ หลากหลายแบรนด์แล้วก็หลากหลายสีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวอย่างนะคะ ที่เราเตรียมจัดส่งนะคะทำชื่อแบบไหนบ้างนะคะ ถ้าเกิดสังเกตเห็นแล้วเนี่ยจะมีทั้งชื่อที่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็บางครั้งก็ไม่ได้ใส่เป็นชื่อ เราก็ได้นะคะ จะใส่เป็นตัว อย่างเงี้ย นะคะ เป็นข้อความต่างๆนะคะ ที่เราต้องการใส่ลงไปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน อย่างตัวนี้นะคะเป็นปากกาตัวรุ่นนี้นะคะ สีดำเงาทอง ตัวนี้จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Cross นะคะ รูปลักษณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูหรูหรานะคะ แล้วก็ตัวนี้ราคาไม่ได้สูงจนเกินไปนะคะ เป็น Cross Convertile สีดำอะไหล่สีทองนะคะ ตรงนี้แหนบก็จะเป็นตัว เขียนแบรนด์โลโก้ Cross นะคะ เราสามารถที่จะใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลเต็มได้เลยนะคะ ก็เป็นปากกาลูกลื่นทรงหมุนสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ทุกตัวจะมาพร้อมกับกล่องแบรนด์นะคะ อย่าง Cross ก็จะมาพร้อมกล่อง Cross นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปากการุ่นของ Parker นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Parker IM Rollerball นะคะ สีดำอะไหล่สีทองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Rollerball ทรงเปิดปอกลักษณะแบบนี้เลย ก็เวลาที่เราใส่ชื่อลงไปนะคะ เราก็สามารถใส่เป็นชื่อภาษาไทยได้ ตัวฟอนต์เนี่ยเราก็เลือกได้ตามที่เราชอบนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์นิยมนะคะ ก็ใส่ได้ทั้งชื่อแล้วก็นามสกุล ตัวด้ามลักษณะเป็นแบบนี้ เวลาใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวด้ามเปิดปอก แล้วก็เป็นน้ำหมึก Rollerball นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับพวกงานเซ็นเอกสารเนี่ยจะค่อนข้างนิยมมากๆ แล้วก็มีให้เลือกหลายสีนะคะสำหรับตัว Parker Model IM นะคะ ถัดมาฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตัว Parker ตัวนี้เป็นตัว Parker Vector ก็เป็น Vector XL นะคะ ตัวนี้เป็นสีออกแนวพาสเทล สีออกฟ้าน้ำทะเลนะคะ ถือว่าเป็นตัวสีทันสมัยมากเลยนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ชื่อ ลงไปได้แบบนี้เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับกล่อง Parker นะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบุแบรนด์ Parker แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แหนบของตัว Parker นะคะ ตัวท็อปด้านบนก็เป็นตัวโลโก้ Parker เช่นเดียวกัน แบบนี้ก็เป็นแบบ Rollerball นะคะ เวลาเปิดมาเนี่ยตรงส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวอลูมิเนียมโลหะทางด้ามนะคะ แต่ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นออกตรงเนี้ยจะเป็นแนวพลาสติกนะคะ แต่ก็โอเค เพราะว่ามันช่วยในส่วนของที่บางทีบางจุดเนี่ยจะมีในส่วนของพลาสติกเนี่ยช่วยทำให้น้ำหนักของปากกาเบาขึ้นนะคะ รุ่นใหม่ๆเนี่ย แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัวด้ามที่ค่อนข้างหนักเนี่ย เวลาที่เราถือนานๆ มันอาจจะทำให้เราเมื่อยได้นะคะ เขาก็จะพยายามดีไซน์ออกมาให้ทันสมัยมากขึ้นนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยก็ตรงนี้เป็นโลหะทั้งด้ามนะคะ เพื่อทนต่อการใช้งาน แต่ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็ใช้เป็นวัสดุพลาสติกนะคะ นี่เวลาที่เราเปลี่ยนหมึกเนี่ยเราก็หมุนได้ตามรอยต่อเลยนะคะ เวลาเปลี่ยนก็ถอดออกมานะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนหมึกใหม่เข้าไปได้นะคะ เราจะใช้เป็นขนาดหัวเดิมนะคะ 0.7 สีดำ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น 0.5 สีน้ำเงินอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ถัดมาจะเป็นตัว Parker Jotter นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Jotter Stainless นะคะ อะไหล่สีทอง แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นตัว Jotter Original นะคะ ก็เป็นตัว ส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อสแตนเลส แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เป็นเนื้อพลาสติก ก็จะมีสีสันให้เลือกค่อนข้างหลายสีนะคะสำหรับตัว Jotter Original นี่ แล้วก็ในส่วนของโลโก้นะคะ ก็จะมีคีย์คำว่า Parker นะคะ แล้วก็ Made in France นะคะ ทุกรุ่นนะคะของตัว Jotter ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอะไหล่สีเงิน แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไหล่สีทองนะคะ เวลาใช้งานก็เป็นตัวด้ามกด ใช้หมึกแบบเดียวกันนะคะ ลูกลื่นนะคะของ Parker ก็จะใช้หมึกแบบเดียวกันทั้งหมดนะคะ ถัดมาฝั่งนี้จะเป็นตัวแบรนด์ โมเดล Iris นะคะของแบรนด์ Artifact สัญลักษณ์ Artifact ก็จะเป็นโลโก้ประมาณนี้ รุ่นนี้เป็นตัวรุ่น Iris นะคะ ก็จะสามารถทำชื่อได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวสีออกแนวคลาสสิกนะคะ เวลาทำเนี่ยมันก็จะได้ชื่อประมาณนี้นะคะ ซึ่งบางคนแบบถ้าเกิดชอบชื่อสีออกแนวชัดเจนนะคะ ก็ต้องเป็นด้ามที่เป็นสีดำประมาณนี้นะคะ ตัว Artifact ก็มีอยู่หลากหลายโมเดลนะคะ ในคลิปนี้มีอีก 2 โมเดลตัวนี้นะคะ เป็นโมเดล Europa นะคะ ตัวด้ามเนี่ยจะเป็นสีออกแนว คลาสสิกสีขาวนะคะ แล้วก็ตัดด้วยอะไหล่ rose gold ก็เหมาะที่จะเป็นของขวัญให้คุณผู้หญิงมากๆนะคะสำหรับตัว Artifact เนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 โมเดลที่มีสีขาว rose gold นะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงด้ามใหญ่นิดนึง เขาเรียกว่าแบรนด์รุ่นโมเดล Europa นะคะ ถ้าเกิดอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว Brussels นะคะ ก็เป็นสีขาวอะไหล่ rose gold เช่นเดียวกัน แต่โมเดลนั้นจะเป็นไซส์ slim นะคะ ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบ ลูกลื่นด้ามหมุนนะคะ สีขาว เวลาที่เราใส่ชื่อมาก็จะเป็นสีออกเข้ากันกับตรงแหนบแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวโลโก้ของ Artifact นะคะ สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ เป็นตัว Metallica นะคะ ก็จะเพรียวขึ้นมา เล็กน้อยนะคะ ตัวนี้ สีจะค่อนข้างสวยมาก แล้วก็เป็นสีหายากนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสี Brown Rose Gold นะคะ ตัวสีน้ำตาลของเขาเนี่ยสังเกตเห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบเป็นลายพ่นทรายนิดๆนะคะ ก็คือมีความ เรียบหรูในตัวด้ามของเขา แล้วก็อะไหล่เนี่ยจะตัดด้วยสี rose gold นะคะ เป็นรุ่น Metallica Brown Rose Gold นะคะ ชื่อเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ได้ทั้งชื่อภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ โอเค ก็จะมาประมาณนี้นะคะสำหรับตัวนี้ ถัดมาจะเป็นแบรนด์ Pentel นะคะ ตัวนี้เป็น Pentel Myrtle Slim นะคะ ก็เป็นตัวด้าม ค่อนข้าง slim ทรงเหลี่ยมนะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 สี ตัวนี้มีครบทั้ง 3 สีนะคะ สีดำ สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เวลาใช้งานก็จะประมาณนี้ เป็นตัว Pentel น้ำหมึก Energel นะคะ แล้วก็ใช้งานแบบตัวด้ามกด เราก็สามารถที่จะทำเป็นของที่ระลึกนะคะ อันนี้ก็ทำเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นของขวัญช่วงวันปีใหม่นะคะ สีดำ แดง แล้วก็ rose gold เวลาใส่ชื่อลงไปจะได้ออกแนวสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ น้ำหมึกหาง่าย ราคาย่อมเยา หมึก Pentel ที่เป็นเจลเนี่ยค่อนข้างที่จะเขียนดีมากๆนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญให้คนพิเศษนะคะ ก็ปากกาเป็นของขวัญที่ นิยมแล้วก็มีคุณค่ามากๆเลยนะคะ เราสามารถที่จะทำให้เป็นของขวัญที่มีชิ้นเดียวบนโลกนี้ได้นะคะ โดยที่เราใส่ข้อความหรือว่าถ่ายทอดข้อความลงไปนะคะ ที่ตัวปากการวมไปจนถึงสามารถที่จะใส่ลายเซ็นลงไปได้ด้วยนะคะ ก็ขั้นตอนก็คือดูรุ่นที่เราชอบแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่จะได้รับของขวัญนะคะ ว่าประมาณไหนแล้วก็ใส่ข้อความอะไรลงไปนะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์นะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินได้ทุกช่องทางนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ